ถึงไปลูกถึงไปบักละ ถึงไป เอา
บ่กูกับมึงละ
บ่กูกับมึงละ เอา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 
โอ
โอ้
เนี่ย
้
นี่บ่ได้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 ลังบ่ได้โอ้โหโอ้พ่อพ่อโอ้โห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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไปบ่ได้ลังบ่ได้ เฮ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ไปก็อยากหิวเข่าวแล้วเป่าเด้อว่า เนี่ย แซ่บปะ หวาน
ก้อนบ่ ผู้ปิ้งเป็นผู้กินก่อนเด้อ
เอ อ
บ่ต้องเอา
โอ้คือหวานแท้
คือบ่อุ้ย จ้ำมันลงไปครับผม
เออ
จ้ำคุย
เนี่ย เนี่ยโอ้ยเพียอีกต่างหาก โกนครับโกนแม่สิได้ตัวใดน้อครับ
โอ้
พ่อปอม พ่อปอม พ่อ
โอ้
พ่อปอมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยพ่อเป็นไง
นอนหลับว่ะ
มันก็เป็นตะ เป็นก็เป็นตะนอนเว้นเนาะโอ้เสียงคือปวดเลย
โอ้ย มันกระสุดมองมันตัวนี้แล้ว
โอ้ย ตื่นแล้วบ่พ่อปอมนะ
ผีใจครับผมสวัสดีครับ
ดีครับผม
ไปไล่หนูมาเป็นได
โอ้ยครั้งแรกครับ
เมื่อยแอเลยอ่ะ
ขั้น
เป็น
ไม่ไปน้อยนี่ไม่ตาย
เออ
ขนาดผมเนี่ย มันอีกอย่างหนึ่งย่านหนูแลนมากัดเด้อ แต่ว่ามีพวกลังนี่ตายกันเด้อ้
โอ สิให้ถือกับเอื้ออายเอื้ออายอยู่เนาะ
เรียนหนีหนูแล้ว
เป็นไงพี่เถียงหน้าพี่น้องบ้านเฮาบรรยากาศดีแล้วเนาะ
สุดยอดครับ
ครับผม
หมดแดงหมดฝนเฮ็ด
อากาศเย็นดีครับ
เฮ็ดจังหน้าดีที่สุดมือนี่
ครับ
มันอยู่ซุ่มน้ำเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ลมมาเย็น
เลยตัวใดบางหันฝันไหมคือกึกกากกึกกากคักแน่แท้
หวยสิออกเลยเด้อพ่อ
เออ มื้ออื่นบ่เฮ้ยมื้อนี้
สิออกมื้อนี้มื้อนี้คือมื้อไหนอยู่
ฮะ
มื้อนี้
มื้อนี้บ่ทันหรอกบ่ทัน บ่ายกว่าแล้วโอ้
เว้ย โอ้ย
เฮาได้หนูมาแล้วเฮาสิปล่อยมันถิ่มบ่ได้เด้
นู่นเสียกินตัวบัดนี้แม่เนาะ
เฮากินหยังกินพี่อยากกินหยังเกาะ
กะสิออมนี่แหล้ว
ออมขัวใส่
แนวหลักๆของคน
ใบหนาด
อีสานเนาะ
ใบนาด
แม่นครับ
แล้วขมตามด้วยผักใส่
ผักใส่
ปื้อ
ใบนาดเนี่ยมันนาดแบบใดพ่อนาดที่เขามาต้มมาย่างกันบ่
เอ อ มันมีหลายนาดมันบ่พ่อ
บ่ดิ
อ๋อ
มันสิมีหนาด หมู่นึงนี่มันหนาดเขาต้มเป็นยาใส่ไก่ตี
โอ้มุนะมุนะ
นั่ นเขาเอิ้นว่าหนาดแม่นาค
นาดแม่นาค
เนี่ย
นาดที่เขามานอน ให้คนย่างนี่นะ
นั่นล่ะ
บัดนี้นะอันนาดพ่อนาคเด้วันนี้
เพราะนั่นคือ หนาดนาคุย ดาดกล้วยนี่สิขนหลาย
ด่าคุยว้ายบ่เป็นจันได้แต่
กินบ่ได้ดิ ดาดกล้วยนี่คือกินบ่ได้
ครับผม
บัดนี้ ที่หนาดที่เขาสิใส่อ้อมหนูนี่คือเขาเอิ้นว่าหนาดงัว
แต่ว่าเว้ากันแล้วเว้าเลยเป็นท้องห้องจอกๆอะดิ
<laughs> ไปทั่วบัดนี้
ไปเฮาเก็บอยู่แนวกินเนาะพอเนาะไปครับผม
ไปครับ ลูกคนหนูที่ครับบัดนี้
อุ้ยพ่อ หิวก็เราตื่นขึ้นเราหิว
มาจุ่มน้ำซะเกินเด้อ
เขาต้องเอามาจุ่มน้ำทุกตัวเลยแม่นบ่
ครับจมแล้วเอาล้นไงครับ
เมียน
นี่ ครับ
ลูกคนหนูที่บัด
แช่ไว้ หนูที่เฮา ไปตากแดดตากลมมา
ไอ้ลังอีกแล้ว
ไอ้ลัง
ลังโชว์
กัดตายเบิ้ที่ไอ้
บ่ได้สนเดี๋ยว
บ่ได้ฟังเสียงที่ไอ้
นี่พี่น้อง
วิธีถอนขน
เอาลุย ลุยดีครับนี่ไอ้ลุย ไป <laughs> หาหนูน้ำกัน พ่อเพียงในมามีเมยนอนรับมึงหันเสียพักวะ
นอนดีปะคักวะ
ป้าดโถ เนี่ยคนไว้กำลังกินกำลังนอนพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง ได้รางวัลแล้วพี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอากินให้อิ่ม นี่พี่น้องคนกับหมาก็กินน้ำกันละเขา ถ้าลังเทือกันนอนน้ำกันก็ปอปอมหมาก็เลย <laughs> กินบักลากินนี่กินข้าวพี่น้อง โอ้มันนี่ห่มบรรยากาศนี่สุดยอดเลย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เพื่อน
ครับ
มันแก้วก็กินข้าวตั้งผลแม่ท้องก็ให้กินครับ โอ้บรรยากาศเถียงลมเลื่อนองน้ำแดงนี่
กระมูลงหำล่ะ
องแดงกับน้ำไว้ทาล่างนั่นล่างนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ได้ตัว
โอ้ยนี่
ว่าสมือเขาเจ้าบ่ค่อยกินน้ำองน้ำหยังดอกเขาเจ้ากินน้ำขวดน้ำถัง
สุดยอดเลย ครับผมครับผม
เพราะว่าน้ำเขาก็เอาไว้เก็บไว้ถาใส่ถาซอยจังซี่ล่ะ
ครับผมยามมาให้มานั่งสิเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เพื่อนพี่น้อง แต่ว่าบอกซื่อๆซะพี่น้องหนูเท้า มันถอนไปเนี่ยก็หนังกระหลอกน้ำพอเนาะ
แม่นครับเพราะว่าหนูมันบ่ทันได้อายุปานใดเดะ
ครับ อุ้ยบัดที่นี่ คั่วดิลุย
ครับผม
หนูหน่อยเพียงเลยลุย
หนูมันอ้วนแต่ละ
หนูพี่ก็
พี่
พี่เต็มเด้
หอยออบน้อยเอาไปเผาไฟอีกก่อนนะ
ออฟไฟก็ลกขนพี่น้อง
สุดยอดอีหลีว่ะ เก่งเก่งเพิ่นนี่
หากิน หาอยู่หากินเป็นเด้เพิ่นนี่
นี่แหละเขาเจ้าว่ากินเป็นต้องเฮ็ดเป็น
ต่อไปก็สิได้มา
กินเป็นต้องเช็ดเป็น
ครับคันกินบ่เป็นก็เฮ็ด
ครับพ่อ
เล่นน้ำพอยปลอมเรื่อยแล้ว
บ่เป็น
ถ้ากินอย่างเดียว
ออบน้อย
กินนั่งเดียว
<laughs> โอ้นี่เพิ่นว่าสำบายปานหมาสันซุมันนะ
นี่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดเป็นต้องกินเป็น
น่ะพี่น้อง
ลืมเอานี่ออก
ฝากเด้อไอ้หลุยนี่พี่น้องรูปรอท่านนี่มีเมียอยู่ครับนี่ <laughs> นี่พี่น้องคั่วไปถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ตะเกานี่หนูนี่บ่หลายเด้ ย่ำคั่วนี่ แต่ว่าย่ำปรุงเครื่องเข้าไปนี่บู๊ย
สัตว์ป่าเป็นซั่นตัว
เนาะพอเนาะ
สัตว์ป่าก็เฮ็ดแปลกๆเด้
ครับผม
เขาเหลียวเบิ่งขึ้นหน่อยคือสิกินบ่อิ่ม
ครับ
บัดเราเฮ็ดขึ้นใส่เคียงใส่หยังออกไปแล้วเฮาไปขัวไปอ้อมสินี่หัวบักหลาย
ครับผม บู๊ยพ่อ
นี่แหละครับบัดนี้
คั่วแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พี่สุใจขวานู้นแบบโบราณนี่อีก ได้กินบ่ได้กินโดนแล้วบ่ จักปีดอก
งวดที่แล้วพ่อปอมได้เฮ็ดสู่กินบ่ดอก
บ่มีแต่อาจารย์ เด้ หมวดเบิ่งหัน
จำสิบ่ได้เลย
แม่น
มื้อนี้เฮาขัวใส่หนาดเด้อครับนี่
ถือว่า
นี
โดน่เลยครับ โดนละ
หนาด
ครับ
โดน
บ่นี่บ่แม่นว่า เฮาสิหากินได้ทุกหนาเด้ครับหนานี้ยังเกิด
นาเกี้ยวเขา
แม่นยังเกิด
ครับผม
แต่หนาฟ้าหนาฝนหนาทำให้น้ำหน้าจ้างก็บ่เห็น
มันเอาไปกินแบบใดๆแน่
กินดิบก็ได้นี่กินกับกล้วยปลากับหยังก็ได้นี่ แต่ว่าให้ต้องเป็นหนาดมื้อนี้เด้อ
มาสร้างว่าเถอะ นาดนี่คือนาด
หนาดนางงัว
โอเค
ขนาดนาควายนี่อย่าไปมาใส่แต่ปากเบี้ยวเลยดิเพราะว่ามันเป็นขนหลายๆเบียร์
แมนครับเบียร์ครับ
แต่ต้นคือกัน
ต้นคือกันแต่ว่ามันใบมันสิเป็นขนมักหลาย
ใบ
เนี่ยนี่ก็เอิ้นหนาดนางัว
นี่พี่น้อง
กันงัวมาพ่องัวกินมันเลยดินี่
อ๋องัวมันกินจังเอิ้นว่าหนาดหนังงัว
กิน แม่นกินจำดินเลยวันตะ
อ๋อ
พี่น้อง
เนี่ยใส่เราได้ครับ เขาสิขัวใส่กัน คือหนาดนี่
บื้ อ
สิคุ้มได้ แม้แต่ผักน้ำอื่นบ่ใส่ก็ได้กันใส่หนาดตัวนี้
ตำล่าเนาะพอเนาะ
แม่น คือมันเป็นมาของมันตัวไหน
นี่ ไอ้ลุยก็ไปออฟกับขั้วย่างพี่น้อง
ครับ
เอาคิ้วออกเลยเด้อครับเด้อ เอาหมกคิ้วออกน้ำเนี่ย
แอบแอ
แอบเอ
ปลาทั้งหมดอยู่ที่
หมู
ว้า
สามตัวตัวหนึ่งปิ้งพ่
ครับ
อย่างออฟหน่อยอยากย่างว่าสันพี่น้อง
เอาเลย ตำมักจิกเลยครับ
ครับ
ใส่แล้ว
นี่พี่พาพี่สุใจมากินอยู่น้ำทงน้ำทา
ครับผม
บรรยากาศ
กินมาได้กับว่าจางกินมาได้กับว่าจางมันว่า
เข้มแล้วจังแล้ว
จางรู้ตัวรู้มัน ผู้เขาอิ่มเขาก็กำเจียใส่กำหนึ่งแล้ว
เป็นไหน
พอดีพนันปฏิบัติ <laughs> กำหนึ่งเลยเนาะ
เฮ้ยเนาะพ่อเนาะ
ใส่แล้วออกเลยที่นี่ผู้กินน้ำกันก็ได้
เครื่องใส่พี่น้อง
ใส่เข้าไปแล้วครับมัน
เครื่องใส่
นี่ครับ
แบบนี้
บนอ้อมเด็กหน่อยกินเนาะอ้อมผู้ใหญ่กินเนาะก็ต้องมีเผ็ดมีอย่างเงี้ยธรรมดาล่ะ
ปลาร้าฮอก
หน่อไม้
เข้มเข้มเข้ม
เข้มเข้มตัวเอง เข้มตัวเองใส่
นี่หมองมันเสียบเขย่าเขย่าพ่อเขย่าเขย่าแรงแทงสูง
มา
ผงนัวเข้าไปใส่หรอผงนัว
นี่ละ
อยู่นี่แหละ บื้อเข้มเข้ม
มือนึงนี่บ้านพ่อใหญ่ปอมนี่ใส่ผงนัวประมาณ3ถุง
ครับ
บ่เป็นหยังดอกปลาซาลัด
ใส่ลงไปบ่มีมื้อนี้บ่มีซ้อนครับผม มีซ้อน
ว้าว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 
โอ้ กำโปมจัง
กันย้อนดอก
จังซี่
กันย้อนหัวเพิ่นได้จำหนีไหม
จังซี่ก็บริษัทยาสระผมสิได้ล้มละลายแล้ว
ขัวแล้วครับบัดนี้
ครับผม
ผู้ใด
ขัวแล้วครับ
อ๋อก็เป็นจะแซ่บแต่พ่อ หอมมาพี่ คือกินได้นี่
หอมแล้วครับ
สัตว์ป่าต้องใส่ผักป่าคือกันผักธรรมชาติคือกัน
ครับโอ้มื้อนี้พี่สุใจหาอะไรหม่องไหนคั่วมาใส่เลยเด้ ตะไคร้ก็เอาอยู่เนี่ยหน้าพี่หน้าน้องเฮานี่
เออ สรุปแล้วเอาต้นหอมใส่บ่พอ
ใส่อีกซะ ครับ
หอมบ่ใส่ครับ
บ่ใส่
หอมบ่ใส่สูตรพ่อปอมนี่บ่ใส่หอม ครับแต่ว่าสิมีอันนึงคือใส่หยัง
คือตัวนี้แทนเราไหม
อีตูไทย
แม่น
บาทจบ
นั่นล่ะ
หนังจบ
ตัวเด็ดเลย
แต่ว่าสูตร
ข นมมีตัวไทยเอา บุรพา
อ๋อครับผม
นี่ตัวนี้คัก
พุ่นไอ้ลุยกับย่างล่ะพี่น้องทางพุ่น ลุยเป็นไง บู๊ยพ่อปอม ป้าคือหอมแต่พี่สุดใจ ป้าโต
หัวให้น้ำหมดไปเลยให้แหมไปเลย
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถูกพี่น้อง
คน
คน
หัวหมอแล่นลาดลาด
เลียดอ่ะ บ่ได้กินซ้ำ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ป้าโถ หอมบ่ลุย โอ้ยสุดยอดเลยออบหน่อยเป็นไหน
เอาหน่อยสิมันครับ
ออบหน่อยก็อยากหิวข้าวแล้วเป่าเด้อออบหน่อยเด้อ เนี่ย แซ่บปะ หวาน
ฮ้อนบ่
หวานแล้วเนาะแซ่บปะครับ เออเอาแต่ว่านี่สุดท้ายแล้วเอาใส่อีกเข้า ใบกะเพรา นี่ บ่ด่วนเนี่ย โอ้พ่อปอมเป็นไงครับผม
โอ้นึกกินแล้วได้ครับบาดนี้
คือหัวมักแท้อู้พี่น้องบัดนี้ไหม นี่เนี่ย
โอ้
โอ้
นี่แหละของแท้พี่น้อง
นี่ของแท้พี่น้อง
บ่แม่นหนาดหนาเด้อครับนี่
โอ
ห้นาดงัวเด้อครับนี่
ย ครับ
เยียบครับนี่
บุ้ยเคียงในห้องบัดนี้พ่อ
จะได้สิกินเหมือนมันคือหลายแต่
บัวอย่าว่า <laughs> ของแสบของนัว
แม่นบ่ ครับผม
บาดที่นี่ได้เวลากินข้าวกินน้ำได้พ่อปอม
กินตัวบาดนี่
ไปห้องบัดนี้
มาได้ครับ ทุกคนครับ
ครับ
FC พ่อปอมทั้งหลายแล้วก็ คนที่เข้ามาเบิ่งมาหยังก็ อาจสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่า
ครับ
ครับผม
ก็ทุกคนแหละครับ
ถ้ามีเวลาว่างๆเนาะ
ครับผม
ก็มาเที่ยวหาพ่อปอมอยู่สารคามนี่เองครับ
ครับผม
สารคามบ้านดอนดูเนาะ
บ้านดอนดูตำบลขวาว
ก็สิมีเบอร์โทรมีที่อยู่ของพ่อปอมอยู่ใต้ลิงก์อยู่แล้ว
อยู่ใต้ลิง ครับผมโทรมา
มานี่บ่ต้องคิดว่าสิต้องหอบเงินหอบทองมา
ครับผมมาด้วยใจ
มาด้วยใจครับมาด้วยใจคือมา
ครับผม ไปเอาบัดนี้
ให้กำลังใจกัน
ครับผมกิน
ผักกับผักบ่ได้ซื้ออยู่จากร้านจากหยังจักแม่นครับ
พ่อเป็นยังไง
จับหลังกันแท้ดิ
น้ำเก๊กฮวยบ่
เสกห้วยวะ
เอาจักบาทกันนะ ให้
ซ่อนเลยแม่
เอาเต็มเต็มบุกละ
นี่เด้อ
โอ้
<laughs>
โอ้
มันบ่อาดพุ่นนี่ไหม
คือบ่อาบัดนี้เอาเบิ่งให้กันนะ
ออกมาอีกก็เนาะ
เออ เดี๋ยวจะไปโอ้ยบ่จวงไปจักเม็ด
เอาแล้วลูกน้องสิกินหยังกัน
โอ้
โอ้ซ้ำ
มันอย่างนี้
ข้าแต่เขาน้ำยาพี่น้อง
โอ
แหลก้กว่าตรวจ
มันคือกับแจ้แท้
เอาซิมกันนะสีขาวองกันนะพ่อ
มันตากแดด
ผู้ปิ้งเป็นผู้กินก่อนเด้อฮะเนี่ย
โอ
นี่
้
โอ้
สุดยอดบ่สุกบ่น้องออฟสุกเลยเด้อเนาะ
โอ้คือหวานแท้คือบ่
เอาซิมน้ำก่อน
เขา อบหวานพ่อ เอ้ยดิ
นี่แหละครับหาอยู่หากินเฮาก็บ่ได้หลวงในหลายหยัง
ครับ
ก็ได้
ของแท้ครับของแท้เลย
พอได้อยู่ได้กินครับ ก็บ่ถือว่าจะได้หลวงในหลายหยังว่าบ่ได้ก็บ่แม่น
ปาดนี่พี่น้องเข่าใหม่ๆเลยเนี่ยบุ้ยนี่
ก็ได้อยู่ อันนี้ขายังไงสุดใจบ่นี่
ครับ
จุแก้วบ่นี่
โอ้ยพี่น้อง
ผู้คั่วกินหัว
มึงนี่บุ้ยนี่ไหม
หอมห่วยห่วยอย่าง
อย่าว่าสั้นว่าสิเถอะพี่น้อง
กินเด้อครับ
จะค้ำกันนะ
เอาเด้อครับบาด
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบุ้ย
ซ่าหมดก่อนแล้ว
โอ้
นี่แหละเขาจะเอิ้นว่าขมน้อย
นี่แหละขมหน่อย
ครับ ขันใส่หลายกว่านี้นี่กินบ่ได้อีกลำตัวบีกันกินละบาดเนี่ย
แซ่บพ่อแซ่บ
นี่พอดีนี่พอดี
กับเขานี่แซ่บใส่กันครับพ่อ
ครับ
โอ้ได้ใจคักว่า
พ่อ
ครับ
ผมพี่น้องอยากเห็นคำใหญ่ๆไหมพ่อ จำเป๊ะลงเหมือนกันนะพ่อ
เอาไปกินคำอย่างนี้แล้วล่ะครับบ่ได้ก็ได้กินคำน้อย
โอ้พ่อนี่ไหมแนวอยู่แนวกินเฮา
มัน นั่นอิ่ม
เนี่ยคำบักแง่เลยพี่น้องบุ
เนี่ย้
ย
จ้ำมันลงไปครับผม จ้ำคุย
เนี่ย เนี่ยบุ้ย
นี่อ่ะ จ้ำเจ้าซะนะ
ปี
เฮีย
โอ้ยพี่ใหญ่ต่างหาก โอ้ ปวดโพ่อีดีพี่น้อง พี่สุใจในเสียบบ่ครับ บอกว่าได้เลย
อืม
เสียบหลาย ครับ นี่แหละพี่น้องหากินสดๆบ้านเฮา
แซ่บคัก
บ่เสียบยังไงเนาะหนูสดๆเนาะ
ผมก็เมื่อยอยู่แล้วเนาะ
โอ้
เมื่อยแบบนี้เป็นแต่เมื่อยอยู่เด้
เมื่อย
เมื่อยแล้วจะแซ่บ
ครับเมื่อยละเสียบเนาะ ทันเมื่อยแล้วความหมอเป็นเด้
โอ้ย
ถึงว่าอย่าง
ผิดกันเลยแล้ว
ถึงว่าเขาเจ้าเจ้าของหมดเนี่ย เขามาห่างท่านกับท่านนี่บ่ท่านเขาเจ้าเหมารถมา
ครับ
แล้วมันเต็มหมดเลยนี่
มาแต่เมืองไก่ ครับ
เดี๋ยวไปเขาปันดอกฝ่ายที่เขาเจ้า
ครับ
เตะทงไว้
ครับผม
นี่ล่ะบ้านเขาก็
แถวนี้นะ
แม่นครับ คือทางเขาเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้ห่วงห้ามการหาอยู่หากินนี่ครับ
นี่กินไปน้ำ ใส่หีบไปน้ำเป็นได
ปิ้งไปน้ำ
กินไปน้ำ
กินไปน้ำ
ปื้ย
นี่ตำราตะผู้ไอ้นังจี้เขา
ครับผม
ผู้หนึ่งถากินมา
เสียบครับ
บ่ได้กินจักเดียวจี้เขาหั่นแฮมบ่ได้ก็บีกินมันนั่น
ออบหน่อยก็กินน้ำกันพี่น้องเสียบอบหน่อย
แฮมบ่ได้ก็บีกินมันนั่นเพิ่นมามัดมันนี่เขาปั้นนึงมานี่
เตี้ยบื้อพ่อเป็นไง
สมหายากให้กินคักๆจักบาทเนี่ยเถอะ ก็เลยสิไปซื้อไปขายก็เอาไปโลดแต่ว่าให้ได้กินอิ่มท้องเจ้าของกับ ถ้าเกินตัววางเลยก็ได้
ครับผม
มา
นี่ คุ้มพอดีบ่พ่อ มื้อนี้พี่สุดใจคุ้มคักบ่พี่มารอบนี้
โคตรเลยครับเพราะว่ามารอบนี้คิดว่า
โคตรคุ้ม
คุ้มกว่าทุกรอบที่มา
บ่ท่านได้แค่นี้
ยังมีอีก
อืม
เป็นไงเป็นไงหลานแซ่บบ่
นั่นล่ะ สรุปแล้วพ่อปอมยังสิพาลุยอีกอยู่
นี่แหละ พาลุยอีก
มีอีก
ได้ครับ
จังเป็นติดตามเบิ่ง มื้ออาจสิไปซื้อสร้างมากินก็ได้
เอ้าว่าไปอีกแล้ว
<laughs>
ว่ามื้ออื่นเฮาที่มีโปรแกรมแบบใดก็จังว่ากันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมีทีมงานเฮาของออบหลุย
ถ้าลูกหลานหมู่นี้เนาะพ่อเนาะเพิ่นมาเล่นนำ
ช่วงนี้ปิดเทอมบ่
ครับ
ครับ
หิวครับตอนนี้ตั้งใจกินอย่างคัก
<laughs> กินให้สมอยากนะพี่ใจเนาะ
ผมอยากครับนี่ตะเวิง
แม่ท่วงเพิ่นกับพุ่นแล้วแม่ท่วงเพิ่น
มาก็ได้จัดเต็มๆเลย
ยามเฮาเพิ่นไปยามเฮาไปเพิ่นก็ตรวจกิน
ในท้องนี่
<laughs> เพิ่นเลยบอกกินข้าวนำพี่น้อง
บ่ค่อยได้กินปานใด
ครับ
ฝักตอนใหญ่ตัวหนึ่งกับฝักสามตอนหนึ่ง
โอ้ จังอิ่มไว้
จังซี่แล้วยังคัก
ยังอิ่มเร็ว
เอ้ยพุ่นน่ะ
อยากให้มากินน้ำเด้อเนาะ
ครับผม
นี่ครับ ต้อง ตั้งแต่บ่มีเขาเจ้าก็แล่นหาดิน่ะ
โอ้
มันบ่แม่นว่ามันสิเกิดทั่วไปเด้อนาดนี่
ครับผมนัวเนาะพ่อเนาะ
นี่ บ่มันดวงดียางมาไหนจงไปพ้อ แต่ส่วนมาก คันฮอดหน้าแล้งปุ๊บ งัวสิกินเบิด
ดอกหนางัว
แต่งัวกินนี่คือกินได้นะมัน
ครับผม
แต่ว่าขนาดหนาคุ้ยนี่ มันบ่กินเด้อมันนี่จักคือหยังนี่
ครับผม
หน้านั้นผิดกันอยู่ดิ
เอ้ย เสียบคักเสียบเนี่ยพี่น้อง
สุดยอด
ถึงบรรยากาศก็ได้เนาะพ่อเนาะ แต่มันกินอยู่บ้านก็สิบ่กระดอดอกพี่สุใจ
บ่ กินจังซี่สะใจกว่า
ครับผม บื้อ
นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่ามากินข้าวทง
มากินข้าวปลา
กินข้าวปลา
บ่มีปลาหรอกพ่อซุมื้อนี้ มีแต่กินข้าวทุ่ง
เขาเจ้าไถสิหมดแล้ว
ใช่ว่า บริหาร
ครับ
เขาว่าพัฒนาที่ดิน
มื้อนี้เกี่ยวแล้วนะครับ อีกบ่โดนมื้อนี้ขึ้นมาอีกที่เขาบาดนี่
ลูกมัน
<laughs> ลูกเขาเจ้าเรียนนะเขานะปังบาดนี่
บาทที่นี่
อ๋อ
หนูก็สะไส้คือเขา
คือเขาบ่เบิด
โอ้ย ครับพี่สุดใจมากมื้อนี้ก็นี่แหละ สมกับ ไปไล่มาเมื่อๆแล้วพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
คุ้มค่าคักเลย
คุ้มค่าบักคักเลยเบิ่งไงพี่น้อง
ได้มาใหม่แล้วมาเฮ็ดกินกัน
นี่ล่ะสัตว์ป่านี่คันเฮาได้มาแล้วนี่เฝ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ว่าคันขามขึ้นไปแล้วใส่ตู้ใส่หยังไปนี่สิเป็นรสชาติแนวใหม่ไปเลยดิ
ครับ มันสิโอ
แม่น มันเน่าเร็วบ่เกินพวกสัตว์หมู่นี้
ครับผม
แต่ว่าคันได้มาปุ๊บเฮ็ดกินปุ๊บนี่เบิดคู่สีแดงนั่นทั้งแซ่บ
บัดนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว พ่อปอมกับพี่สุดใจ
ครับ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปหน้า
ครับ
สิมีหยังให้เบิ่งก็จังติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
จังมื้อนี้ต่อไปเด้อครับว่าสิมีหยังต่อหยังก็ได้มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ครับผม
ที่หรือว่าลูกหลานเฮาทุกผู้ทุกคนหรือว่าลุยหยังก็ บ่ทันมีลูกมีเมียเด้อครับ
เออ <laughs> ออบหน่อยออบหน่อย
ออบหน่อยก็มาครับผมมื้อนี้ก็
หน่อยก็กลับมาเลย หา
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ผู้ทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับ สวัสดีครับ